สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆมาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยนะครับ วันนี้หยิบยกเอาพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวหลายๆรุ่นนะครับ นะมานะไลฟ์ให้ชมนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ องค์แรกเลยนี่ครับยอดนิยมครับคือพญาเต่าเรือน รุ่นปลดหนี้รุ่นแรกครับ นี่ครับปลดหนี้รุ่นแรกครับ ปี 2536 นะครับ สวยโด่งเลยครับ เนี่ยจมูกโด่งนิ้วครบนะครับต่อโค้ดคมชัดลึกนะครับ ผิวแดงๆนะครับ รุ่นปลดหนี้รุ่นแรกของวัดไร่แตงทองพิมพ์ใหญ่นะครับปี 2536 ครับยอดนิยม สวยๆเลยครับ องค์ที่1ครับปลดหนี้ปี 36 ครับ องค์ที่2นี่ก็ไม่แพ้กันเลยนะครับพญาเต่าเรือนรุ่นรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกครับ หลวงปู่หลิวท่านจัดสร้างและปลุกเสกขึ้นในปี 2535 ครับรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกเนื้อทองแดงรมดำ นะจมูกโด่งต่อโค้ดคมชัดลึกครับผิวเข้มๆครับรมดำเต็มๆเลย นะรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกครับปี 35 สวยมากสวยมากครับ ต่อไป นะครับ พญาเต่าเรือนนะ หล่อโบราณรุ่นแรกครับ นี่ครับสวยมากครับ นี่คือพญาเต่าเรือนหล่อโบราณรุ่นแรกเนื้อนวะโลหะนะครับ หลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกขึ้นเป็นรุ่นแรกณวัดไร่แตงทองในปี 2536 เนื้อนวะโลหะสร้างแค่ 4,000 องค์นะครับ ด้านหลังจะอุดผงพุทธคุณเม็ดทรายเสกและก็ต่อโค้ดรูปดอกจันใต้คอพญาเต่าเรือนนะครับ นะสร้างแค่เพียง 4,000 องค์เท่านั้นและสวยมากๆเลยนะครับ นี่ครับ พญาเต่าเรือนรุ่นแรกหล่อโบราณครับณวัดไร่แตงทอง ต่อไปครับนะ ล็อกเก็ตนะครับ นี่คือล็อกเก็ตรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกนะครับ นะพิมพ์เต็มองค์หลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกในปี 2535 นะครับ นะด้านหลังเป็นทองคำนะครับด้านหลังเป็นทองคำนะฮะล็อกเก็ตทองคำสร้างไว้แค่เพียง 99 เหรียญครับ นะ99 เหรียญเท่านั้นล็อกเก็ตหลวงปู่หลิวหลังทองคำรุ่นรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกปี 35 ครับ สุดๆนะผมบอกเลยว่าสุดๆนะครับ มีแค่ 99 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ ต่อไป นี่ครับในปี 35 นี่ครับนิยมทุกรุ่นและก็สร้างน้อยด้วยครับนี่คือพระปิดตาพาโชคมหาอุดครับคือปิดทั้งใบหน้าและทวารครับปิดตานำพาโชคลาภปิดทวารนะปิดสิ่งชั่วร้ายที่จะเข้ามาครับ นะปี 2535 นะครับหลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกไว้แค่เพียง 1,000 องค์ครับพระปิดตาพาโชคมหาอุดครับ สวยมากสวยมากครับ นะครับ ต่อไป นี่ครับ พญาเต่าเรือนรุ่นรวยทรัพย์ครับรวยทรัพย์นี่ฮะรวยทรัพย์สินรวยความสุขต่อโค้ดมุมบนซ้ายมือคือเนื้อเงินนะครับจมูกโด่งนิ้วครบนะครับหลวงปู่หลิวท่านสร้างขึ้นในปี 2538 ครับรวยทรัพย์รุ่น 1 หรือรุ่นแรกครับ เนื้อเงินปี 38 สร้างไว้แค่เพียง 1,000 องค์เท่านั้นครับด้านหลังเป็นยันมหาลาภมหาโชคและสวยสมบูรณ์มากๆครับ รวยทรัพย์ครับนะชื่อดีมากๆเลยและสวยด้วยครับหายากมากครับเนื้อเงินครับ นะต่อไป ปี 2538 หลวงปู่หลิวได้สร้างรุ่นนี้ไว้ด้วยครับ นะพญาเต่าเรือนหล่อโบราณเนื้อนวะโลหะรุ่นกิ่งเรียกทรัพย์ครับองค์นี้ชื่อว่ากิ่งเรียกทรัพย์นะครับนะหรือว่า เรียกสั้นๆกันว่าหล่อเรียกทรัพย์ครับหล่อเรียกทรัพย์ครับด้านในขององค์พญาเต่าเรือนเนี่ยจะบรรจุนะเม็ดทรายเสกไว้แล้วก็ครอบไปด้วยแผ่นนี้ครับแผ่นที่ครอบนี้ครับ นะเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับครอบเข้าไปแล้วเวลาเราเขย่าเนี่ยจะมีเม็ดทรายเสกวิ่งอยู่ในองค์พญาเต่าเรือนดังชิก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 นะครับแล้วก็ต่อโค้ดพอพาน คมชัดลึกนะฮะนี่คือหล่อเรียกทรัพย์ครับ ชื่อดีเป็นมงคลนะครับชื่อดีเป็นมงคลพิธีจัดสร้างศักดิ์สิทธิ์นะครับจัดสร้างและปลุกเสกณวัดไร่แตงทองนะ สวยสมบูรณ์มากๆนะพร้อมกับกรอบทองคำสั่งทำเข้ารูปเป๊ะงามงามเลยครับ นะ ต่อไป ในปี 2538 นะครับหลวงปู่หลิวได้สร้างรุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่นครับ นะนี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นพิเศษนะครับบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลงยาสองสีนะครับสีน้ำตาลแดงนะครับจมูกโด่งนิ้วครบนะ ท่านสร้างและปลุกเสกเนื้อเงินลงยาไว้แค่เพียง 2,000 องค์เท่านั้นครับ 2,000 องค์เท่านั้นนะหายากสร้างน้อยเหลือเกินครับดูครับสวยโด่งนิ้วครบครับ นะนับวันยิ่งหายากขึ้นยากขึ้นนะครับ พิธีศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับต่อโค้ดด้านหลังคมชัดลึกครับ นี่ฮะสวยสมบูรณ์เลยนะครับรุ่นพิเศษบูรณะพระราชวังสนามจันทร์เนื้อเงินลงยาปี 38 1 ใน 2,000 องค์เท่านั้นครับ ต่อไป ปี 38รัวๆครับ ในปี 38 รุ่นนี้พิธีใหญ่ครับ นะทำไมถึงบอกว่ารุ่นนี้พิธีใหญ่ก็คือรุ่นนี้คือรุ่นรวมพุทธคุณครับ นะหลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกร่วมกับหลวงปู่คูณปริสุทโธนะครับดูครับจมูกโด่งๆครับต่อโค้ดเฮงนะครับ ผิวประกายสีเงินสวยจริงๆครับรวมพุทธคุณเนื้อนวะโลหะนะครับชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์พิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่มากๆในปี 2538 ครับองค์นี้นะครับเนื้อนวะโลหะต่อโค้ดเฮงครับสวยมากสวยมากครับ นี่ฮะรวมพุทธคุณไม่ว่าจะโชคลาภเมตตาแคล้วคลาดค้าขายดีคงกระพันชาตรีเป็นเลิศรวมไว้ในรุ่นนี้เลยครับ รวมพุทธคุณครับสวยมากครับ ต่อไป นะครับ นี่ องค์นี้ครับ สะดุ้งกลับครับพญาเต่าเรือนพิมพ์สะดุ้งกลับกับร้ายกลายเป็นดีนะครับแช่น้ำมนต์นะครับ รุ่นแรกปี 2533 ครับองค์นี้เป็นบล็อกนิยมเนื้อเกินนะครับบล็อกนิยมเนื้อเกินนะครับ นะบล็อกนิยมเนื้อเกินครับสวยสมบูรณ์มากนะครับจมูกโด่งนิ้วครบต่อโค้ดคมชัดลึกครับ นะพร้อมกับกรอบทองคำนะเข้ารูปสวยๆหนาๆเลยครับ นะสะดุ้งกลับกับร้ายกลายเป็นดีกับเรื่องร้ายให้เป็นเรื่องดีกับดวงตกให้เป็นดวงดีครับ นะฮะปี 2533 ครับปลุกเสกพร้อมกับการแช่น้ำมนต์ครับ นะสวยสมบูรณ์มากๆครับ นะ ต่อไป นี่ครับเหรียญเสมารุ่นแรกครับ นับวันหายากมากแล้วนะนี่คือเป็นเหรียญเสมารุ่นแรกนะครับจัดสร้างและปลุกเสกเพื่อฉลองวัดใหม่ไร่แตงทองนะครับเพื่อฉลองวัดใหม่ไร่แตงทองในปี 2534 นะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำต่อโค้ด9นะมงคลเลยครับรุ่นแรกฉลองวัดใหม่ไร่แตงทองครับปี 34 ครับ เนี่ยด้านหลังจะมีคำว่าวัดใหม่ไร่แตงทองครับ สวยมากๆเลยนะครับต่อไป มาชมนี่ครับปี 2535 ครับ หลวงปู่หลิวได้จัดสร้างและปลุกเสกนะเหรียญรุ่นนี้ครับเหรียญรุ่นฉลองกุฏิหลังยันวน นี่ฮะ หลังยันวนดูดซับเรียกทรัพย์เข้าดีนักแลครับเหรียญรุ่นฉลองกุฏิหลังยันวนต่อโค้ดคมชัดลึกฉลองอายุครบ 85 ปีในปี 2535 ครับหลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกขึ้นณวัดไร่แตงทองครับ นะสวยๆเลยครับ นะฉลองกุฏิหลังยันวนปี 35 ครับ ต่อไปนะครับ ปี 2536 หลวงปู่หลิวได้จัดสร้างและปลุกเสกพญาเต่าเรือนรุ่นนี้ครับ พญาเต่าเรือนรุ่นนี้ชื่อว่าพญาเต่าเรือนรุ่น นะครับ พอกเงินพอกทองนี่ครับคอพอกเนี่ยพอกเงินพอกทองจะมีเนื้อเกินที่ห่วงใต้ห่วงด้านหลังนี่ครับเขาเรียกรุ่นพอกเงินพอกทององค์นี้เป็นกระไหลทองแจกกรรมการต่อโค้ดปลดหนี้นี่ครับต่อโค้ดปลดหนี้เห็นไหมปลายนิ้วผมเนี่ยโค้ดปลดหนี้ก็คือเป็นโค้ดตัวเดียวกันกับที่ใช้ต่อพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้นี่ครับ นี่ครับต่อโค้ดปลดหนี้นี่ครับสวยๆเลยนะครับกระไหลทองเนื้อนะครับเป็นเนื้อสตังกระไหลทองนะต่อโค้ดปลดหนี้แจกกรรมการสร้างไว้แค่ 1,000 องค์เท่านั้นครับหายากมากแล้วนี่คือเดิมๆเลยครับสวยสมบูรณ์มากพอกเงินพอกทองพอกเพิ่มพูนนะครับนะสวยมากๆสวยมากๆปี 2536 ครับ กรรมการนะ หายากมากครับ ต่อไปในปี 2537 นี่ครับท่านได้จัดสร้างและปลุกเสกพญาเต่าเรือนรุ่นนี้ครับพญาเต่าเรือนรุ่นสุขใจหรือเรียกสั้นๆว่าหล่อสุขนะครับหล่อแล้วมีความสุขหล่อสุขใจ นะเนื้อ ทองฝาบาทครับเนื้อทองฝาบาทนะครับตอกโค้ดนะและโค้ดวอแหวนนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อทองแดงจะสลับกันนะอันนะอยู่ฝั่งขวาวอแหวนอยู่ฝั่งซ้ายนะครับอันนี้วอแหวนอยู่ฝั่งขวานะอยู่ฝั่งซ้าย เป็นเนื้อทองฝาบาทครับ นะถ้าทองแดงก็จะสลับกันนะครับ ปี37นะครับสวยมากครับหล่อสุขครับหล่อแล้วมีความสุขนะ <laughs> หล่อสุขใจปี37ครับ สวยสมบูรณ์มากๆเลยนี่ครับ นะต่อไปในปี 2537 นี้หลวงปู่หลิวได้จัดสร้างและปลุกเสกนี่ครับรุ่นนี้ด้วยนะครับ นะพญาเต่าเรือนรุ่นนะครับพญาเต่าเรือนรุ่น นะพระศิวลีมหาลาภครับพระศิวลีนะครับมหาลาภ นะในปี 2537 ปลุกเสกโดย 5 เกจิครับนะ1หลวงปู่หลิวปันโก 2 หลวงปู่คูณนะปริสุทโธ 3 หลวงปู่เปิ่นวัดบางพระ 4 หลวงปู่ลำเจียกวัดสารตึก 5 หลวงปู่ลำใหญ่วัดทุ่งลาดย่าในปี 2537 ครับปลุกเสกโดย 5 เกจิเป็นกะไหล่ทองครับเป็นเนื้อกะไหล่ทองสวยๆเลยครับ นะพุทธคุณนี้ไม่ต้องสืบครับนะครับไม่ว่าจะโชคลาภเมตตาแคล้วคลาด ค้าขายดีคงกระพันชาตรีเป็นเลิศครับรวมพุทธคุณของ 5 เกจิไว้ในรุ่นนี้เลยนะแล้วราคาไม่สูงมากด้วยครับนะจับต้องได้นะพุทธคุณแรงนะครับ นะสุดๆเลยครับ องค์สุดท้ายนะครับองค์สุดท้ายของวันนี้นะครับคือรุ่นนี้เลยครับ นะพญาเต่าเรือน เต่าโชคลาภเต่าค้าขายรุ่นเพื่อมาตุภูมิครับนี่ครับเพื่อมาตุภูมิองค์นี้เป็นกระไหลทองนะครับปี 2541 นะครับหลวงปู่หลิวท่านจัดสร้างและปลุกเสกนะ ในปี 41 ณ วัดไร่แตงทองมอบปัจจัยที่ได้ให้กับวัดหนองออหรือวัดบ้านเกิดของท่านนั่นเองนะครับ นะ เต่าโชคลาภเต่าค้าขายรุ่นเพื่อมาตุภูมิด้านหลังเป็นยันมหาลาภมหาโชคครับกระไหลทองปี 41 สวยมากๆเลยครับ นะครับ ท่านใดพบเจอคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่อง นะครับรับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพเสมอครับ นะสนใจแอดไลน์ 0924191588 นะครับโบ๊ทโอฮาน่านะครับ เนี่ยพระเครื่องทุกองค์นะครับ รับประกันให้ตลอดชีพเสมอครับนะวันนี้ต้องขอลาพี่ๆทุกท่านแล้วครับนะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ